อ๋อ
เอ๊ะเก่งมาก O O อยู่ไหน O A
อีอู
F A เก่งมาก D A M M อยู่ไหน M A เก่งมาก
แพะ ลูกแพะ
Mango
ไม่ ลูกแพะ
เออ
ลูกแพร
ลูก
มันไม่ใช่ลูกแพร
R R R A Y Y A
เอาภาษาไทยมั่งภาษาอังกฤษแม่นแล้ว
ปอปลาอยู่ไหนปอปลา ปอปลาอยู่ไหน เอนอนเนนอยู่ไหนนอนเนน นอนเนนอยู่ไหนนอนเนน นอนเนนเอชอชิงอยู่ไหนชอชิงชอชิง
ที่พ่อสอนอ่ะ
เออ
เออ
จอจานอยู่ไหนจอจาน เอ มอม้าคึกคักอยู่ไหนมอม้า มอม้าอยู่ไหน
มาไม้อยู่ที่
มอม้าอยู่ไหน มอม้าอยู่ไหน ไหนดูซิมอม้าอยู่ไหนนะ ไหนมอม้าอยู่ไหน มอม้าอยู่ไหน เอ๊ดอเด็กอยู่ไหนดอเด็ก เอ
เออมันก็จำได้ดีหว่า
งองูอยู่ไหนงองู เอ
แล้วฮอนกฮูกตาโตอ่ะ
ซอ
โอ้โหเอ้ย
นี่
แล้วสอฤาษีอ่ะ
สอฤาษีหนวดยาว เอ๊เก่งมาก
เฮ้ยก็จำได้ดีหว่า
ฟอฟันอยู่ไหนฟอฟันสะอาดจัง ฟอฟันสะอาดจัง อยู่ไหนนะฟอฟันสะอาดจัง อยู่ไหนนะฟอฟันอยู่ไหนนะ ไหนฟอฟันอยู่ไหน
ไปแล้ว
ฟอฟันอยู่ไหนครับ อันนั้นบอใบไม้ฟอฟันอยู่ไหน
อยู่นี่
อันนั้นตอประตากฟอฟันอยู่ไหนอยู่ติดกับพอพานไง
อยู่
เห็นไหมพอพานอยู่ไหนพอพาน ไหนพอพานอยู่ไหนพอพานวางตั้งอ่ะ
พวันจำจำอยู่นั้นเลย
อยู่ไหนล่ะ
แล้วบอกนี่ไปที่ มันนี่เรา
นั่นไงพอพานอยู่นั่นไง ต้องคอยถามไม่ใช่ ไหนฟอฟันอยู่ไหนฟอฟัน ไหนฟอฟันเจอยัง
No.
ฟอฟันสะอาดจัง
Oh, idea.
ไหนอยู่ไหนชี้
ไอเดียซะด้วย
ไหนฟอฟันอยู่ไหนลูกฟอฟันนั่นไงอยู่กับพอพานน่ะติดกับพอพานเห็นรอเรือไหมรอเรือเห็นไหมรอเรือพายไปอ่ะ
อ๋อคิดออกแล้ว
อยู่ไหน นั่นพอพานเถิบมาอีกอันนึงฟอฟันไง พอพานแล้วก็ฟอฟันน่ะเห็นไหม ติดกันอ่ะ ใช่ปะ
ใช่
เออไหนไหนไปชี้ฟอฟันให้แม่หน่อยฟอฟันอยู่ไหน อันนั้นปอปลาลงมาอีกลงมาอีก
แค่เหมือนอะ
ไม่ใช่
อีทูยู
แล้วซอโซ่อะซอโซ่อยู่ตรงไหน
ไหนซอโซ่อยู่ไหน
โอ้โหแม่นซอโซ่ แล้วคอคนอ่ะ
เออ
คอคนอยู่ไหนคอคน คอคนขึงขัง ชี้เอ
อ่า
อเก่งมาก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่โอ้โห
อ่า
หอหีบอยู่ไหนหอหีบใส่ผ้า เก่งมากผอพึ่งอยู่ไหนผอพึ่งทำรังผอพึ่งทำรัง โอ้โหเก่งมา
อ่า
เย้หนูตุ๊
ก
แล้วดอชดาดอชดา
ไหนดอชดาอยู่ไหนดอชดาสวมพันธ์น่ะอยู่ไหน โอ้โหเก่งจัง
เออไม่รู้จักดอชดาเลยเว้ย
ชอกระเชยอยู่ไหนชอกระเชยชอกระเชยคู่กัน
อ๋อคิดออกแล้ว
โอ้ยเก่งมาก
คืออ่านไปสิกว่า
อ่า A B C ห้อง อะไรเนี่ย
ขอ A B C E C
ตัวอะไร
A
E
E F D S I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
เย้ อันนี้อะไร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เก่งมาก อันนี้เลข
เลขหนึ่งไทย สองไทย สามไทย สี่ไทย ห้าไทย หกไทย เจ็ดไทย แปดไทย เก้าไทย 10 ไทย
เย้ตบมือหน่อย อันนี้อะไร
เอ
นี่ เอาอ่านตามแน่นี่
อ๋อ
เนี่ย อ่ะนักเรียนนั่งอ่าน
ยู
ไม่ใช่ นี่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 
ยู
มั่วแล้วเอา กอเอ๋ย
กอพี เอากอไก่
แม่งกวน
กอไก่กอไข่ยืนเอากอไก่
อะไร เอา อ่ะนักเรียนนั่ง นักเรียนนั่ง นั่ง นักเรียนนั่ง นั่งลง
โอเค
โอเค
ก็เอ๋ย ก็เอ๋ย เหนื่อย พักก่อน